ตาชา ลูกของพ่อฟลุกเกริกพลและแม่นาตาลีเจียรวนนท์นะคะเมื่อไปถึงสหรัฐอเมริกาก็เห็นคลิปน่ารักน่ารักระหว่างพี่อาชิและน้องนาตาชาลองชมกันหน่อยค่ะ
ครับ
พี่ชี้กับน้องนาตาชาโอ้ยนาตาชาแอบมองพี่ชี้ด้วยความสุขโอ้ยตายแล้ว
เอ้ยยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ น่ารักไป
ตอนแรกอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่นะคะ คุณแม่อุ้มอยู่และสายตามอง แล้วก็ยิ้มให้พี่อาชิตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ
พอพี่อาชิเริ่มคุ้นกับน้องแล้วพ่อฟลุกก็ให้พี่อาชินั้นอุ้มน้องสาวออกไปชมวิวข้างนอก
อา
บอกเลยว่าเป็นภาพที่คุณพ่อฟลุกแม่นาตาลีเห็นแล้วต้องอมยิ้มเลยค่ะ ก็เห็นเลยว่าน้องนั้นน่ารักมากแล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้พ่อฟลุกยังโพสต์ภาพฉลองวันเกิดน้องนาตาชาครบหนึ่งขวบด้วยล่ะค่ะ
โอ้โฮ น่ารักทีเดียวเลยนะครับ
น่ารัก
แล้วคุณพ่อฟลุ๊กก็สอนวิธีในการอุ้มน้องด้วย อานี่ก็น่ารักนะครับ
ค่ะ